น้องคะน้องคะฝากด้วยนะคะ ค่ะพี่มีอะไรมาแนะนำนะคะค่ะเป็นบ้านสวยๆค่ะสนใจไหมคะ <laughs> ดูก่อนได้นะคะ ค่ะ
สิไปหามาแต่ไสน้อเงินสามสี่ล้าน อีพ่ออีแม่เอ้ย
อีหล่าเป็นจั่งใดน้ออยู่กรุงเทพน้อ
เป็นจั่งใดแหน่น้อแม่
แม่ก็คิดฮอดน้องล่ะลูก คิดฮอดน้องอ้อมดาวหลาย
แม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับ ผมสิคอยอยู่ข้างข้างแม่ คอยดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง อันใดขาดตกบกพร่อง ผมนี่แหละสิคอยซัปพอร์ตแม่เอง และอยู่ข้างข้างแม่เอง เฮ็ดให้แม่สำบายใจ
ขอบใจหลายหลายเด้อลูกเด้อ
แม่จำคำผมไว้เด้อครับ บ่ต้องเกรงใจผม ผมสิหาทุกอย่างที่แม่อยากได้ และผมสิคอยเป็นกำลังแรงใจอยู่ข้างข้างแม่แบบนี้เสมอเด้อครับ
ญ้อนความจนความยากของแม่นี่ล่ะ น้องถึงได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไกล ก็มีแต่ลูกนี่ล่ะคอยดูแลแม่ ขอบใจหลายหลายเด้อลูกเด้อ
ยินดีด้วยนะคะคุณดาว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ทำให้ฝันหนูเป็นจริงนะคะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โครงการของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยังไงพี่ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดาวตื่นทำแม่ มานอนอย่างอยู่นี่ ไปหาเหตุงานทำแม่พุ่นมู่เข้าไปเมื่อแล้ว
โอ้ยเอื้อยจะสิปลุกเฮ็ดหยังดอกคนกำลังฝันว่าได้บ้านหลังบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ยสิมาฝันอีหยังมือว่ากับฝันว่าได้รถมื้อนี้กับฝันว่าได้บ้าน พุ่นไปหาเหตุงานพุ่นนะมันจะได้เงินได้ค่ำไป แต่กูขายของอยู่นี่งกงกยังไม่ได้บ้านได้รถน้ำเขาหมดแต่น้ำคาเลขอยู่นี่ งวดใดก็งวดนั่น
เป็นไงกันบ้างเนาะเนาะ เป็นไง เสร็จไหมวันนี้
เสร็จค่ะ
ฮะ
เสร็จค่ะ
เสร็จนะ ถ้าไม่เสร็จยังไงวันนี้ต้องเอาให้เสร็จนะ เพราะว่า พรุ่งนี้ของต้องไปส่งลูกค้าแล้ว เข้าใจไหม ถ้าวันนี้ไม่แน่ใจว่าเสร็จหรือไม่เสร็จเนี่ย อยู่ทำโอทีช่วยพี่เขาก่อนโอเคไหม
ได้ค่ะหัวหน้า
อ่าอย่าเพิ่งกลับนะ เอาให้เสร็จวันนี้นะ โอเค ฝากด้วยนะทุกคน
แม่ลูกใหญ่แล้ว ลูกเบิ่งเจ้าของได้ นี่ก็สิเลี้ยงพ่อกับแม่ให้มันได้คือกัน มันบ่เมื่อยส่ำไปถอนมันตากแดดเบิดมื้อเบิดวันดอกแม่เฮ็ดงานโรงงานนั้น
โอ้ยลูกคันสิไปอีหลีก็ให้ลูกตั้งใจทำมาหาเงินเด้อลูกเด้อได้เงินได้กลับคืนมาอยู่บ้านเฮาให้ลูกเจริญเจริญ
จ้า มากินข้าว
ดาว ได้เวลาเลิกงานแล้วยังบ่เมืออีกติ
บ่ดอกเอื้อยเฮ็ดโอก่อน
เฮ็ดโออิหยังเอื้อยเห็นโตเฮ็ดโอมานี่สามมื้อสี่มื้อแล้ว
ก็เฮ็ดตามคำสั่งหัวหน้าเพิ่นนี่ล่ะเอื้อย
ไหวอยู่บ่นี่
ไหวอยู่
เอ้าสู้ๆซั้นเอื้อยเมือก่อนเด้อ
จ้ะ
ไป
เอ้าแม่เฮ็ดอิหยังอยู่น้อ
แม่เก็บผักอยู่ลูก
เอ้านี่แม่ไข่ผมเอามาฝาก
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
ครับขาดเหลืออันใดบอกผมบ่ต้องเกรงใจ แม่ก็บ่ต้องคิดหยังหลาย เนาะใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอแล้วขาดเหลืออิหยังก็บอกผม ผมพร้อมสิ support ทุกอย่าง
จ้าขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อที่คอยดูแลแม่เด้อ
อ้าว ไอ้ดาวนี่ดาว ดาว
หนูขอโทษค่ะหัวหน้า
มานอนทำอะไรตรงนี้
หนูขอโทษค่ะ
ไม่ไปช่วยพี่เขาทำงานเหรอฮะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ยงานเนี่ย ถ้าไม่ไหวก็กลับไปนอนบ้านไหม ไปช่วยพี่เขาทำงานไป
ขอโทษค่ะหัวหน้า ต่อไปหนูจะไม่ทำให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
เออไปไปไป มานอนอู้อยู่ได้
สัว
ว่า
กูเอิ้นสูมามื้อนี้กูมีเรื่องสิบอกสูเด้อ
เรื่องอิหยัง
กูว่าสิเซาเก็บเงินกู้ชาวบ้านแล้ววะ
เศร้าบ่ได้เด้เพียนเฮาเฮ็ดนำกันมาโดนแล้วเด้
สูเฮ็ดต่อโลดเด้อ
เฮ็ดต่อจั่งใดเฮ็ดนำกัน
กูรู้ตนชาวบ้านเพิ่นวะ
รู้โตนเฮ็ดหยังเพิ่นมาเอาเงินนำเฮายามเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็มาเอาเงินนำเฮาเฮาอะซอยเพิ่นเด้นี่ตอนนี้
กูย้านผู้สาวกู มองกูบ่ดีไง
สาว ผู้ใดวะ
เออกูมีของกูแหละ สูถามดูแลเอามายกเนี่ย เร็วๆ
นี่ มีระบลมคมใน
อัน เรื่องเสียนะกูฝากสูบอกเพื่อนอะไรบ่
เอาแล้วยายมีกับพ่อชัยเดี๋ยวผู้ใดสิไปเก็บเงินกับเรา
เอาก็สู้แล้ว
เอาซึ่งกูจะไปเก็บได้จั่งใดมันคนละสายงานกับมึง
สู้เฮ็ดเพื่อเพื่อนรัก บ่ได้ดิเฮ้
บ่ได้มันคนละสายงานกันมึงต้องเฮ็ดเทื่อนี้เป็นเทื่อสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นซุมกูสิประสานงานกันเอง
เทื่อนี้เทื่อสุดท้าย
อืม
โอเค ข้าสั่นกูสิเฮ็ดเทื่อนี้เทื่อสุดท้ายเด้อ
อืมได้บ่
เราสู้ห้ามกูขออิหยังไปสู้อย่ามาขัดกูอีกเด้อ
เออได้เทื่อสุดท้าย
แม่งเอ้ยสู้นี่เฮ็ดเพื่อเพื่อนรักเพื่อเพื่อคนที่มีความรักเทื่อนี่ซ้ำนี่ก็บ่ได้เนาะ
เว้ยมึงก็สิมักเขาแห้งเนาะมักเขาหลายเนาะภาษาผู้หญิงผู้เดียวเนี่ย แม่นไผล่ะผู้สาวมึงเนี่ย
มึงก็ถามกูดูได้เฮ้ย
เอากูอยากรู้
กินเข้าไปเป็นยังไงเนี่ย มึงยกให้หมดแม่
กินแล้วมันบ่เมาเนาะ
โอ้ยถามอยู่นั่นแหละ
แล้วมึงสิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
กูมีทางไปของกูแหละว่าถ้าสู ค่อย support กูแล้วก็ค่อยเฮ็ดตามที่กูบอกแค่นั้นแหละได้บ่
ได้เพี้ยนได้เรียกนั้นได้ได้สบายมาก
เออ มึงกับมีตาอือมึงก็มาบอกเนี่ยบอกเนี่ยฮะอุ้ย
เอ้ยมา
สงสัยสงสัยของท่านได้ถึงกันบ่
แมน
อ่ามาข้าจันดอกนี่ขอเน้นๆขอเน้นๆมาหนึ่งสองสามไป
เอ้ยมาเอามา มา เอาตัวมา
ชื่นใจมึงใส่แม่งนี่ใส่เร็วพวก
เอาใจมันรัก เอาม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 ากิน
กูถามกัน
ว่า
สิมีถ้วยน้ำเขาปะเนี่ย
เอ้ย ต้องมีจักวันล่ะนะ
ถ้วยหญ้าสนามงามเด้
มาเบิด
เอายกยกยกมันขวดมันขวด
และสายพันธุ์ล่าสุดแพร่ต่อ คนนะคะ เรื่องนี้เนี่ยนายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจ โรงพยาบาลวิชัยยุทธเปิดเผยข้อมูลการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โอมิครอน บี เอ จุด ห้า แพร่ได้เร็วกว่าไวรัสโควิดสายพันธุ์เดิมทุกสายพันธุ์และแซงหน้า
หนูขอโทษค่ะ
ทำอะไร
ไวรัส
แอบเล่นโทรศัพท์อีกแล้ว
ขอโทษค่ะ
ไม่รู้เหรอว่ากฎระเบียบของโรงงานนี้เขาห้ามใช้โทรศัพท์เวลาทำงาน ฮะ รู้แล้วยังจะเล่นอีกเหรอไม่ไปช่วยพี่ก็ทำงานนะฮะ ไหนวันนี้สิ ไปช่วยพี่ก็ทำงาน เลิกงานเพื่อกลับไปเอา
เอาดาวบ่
ฮัลโหลอ้ายชาติ ว่างหั้นดาวขอโทษเด้อ ที่บ่ได้รับสาย อืม ย้านหัวหน้าเพิ่นว่า
โอ้ยไปย่านเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ซ้ำหัวหน้าซื่อ วิเนาะ ไปหาย่าน
อ้ายเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
ไอ้กำลังไปหาแกมันกินน้ำเหล้านี่ล่ะ กินกินเข้าไป กินแล้วบ่ ใส่ ลองเฮ็ดหน้าตาน่ารักน่ารักให้อ้ายเบิ่งดู โอ้ บ่ผิดหวังอีหลีวะ
ส่ำนี้ก่อนเด้อ จ้า
โอเคครับผม
เสียงดังติ้งนอง ลายน้องเด้งมา ฮู้เลยล่ะว่า ต้นทางมาจากใด มีอยู่ผู้เดียว นั่นก็คืออ้าย ส่งความห่วงใยคิดฮอดหลายๆกินข้าวละยัง ใจก็อยากตอบอยากแชทจากคราว อยากวอนเว้าบ่เศร้าคิดฮอด แต่ต้องจอดความคิดนี้เอาไว้ กลางทาง